ครับผมสวัสดีครับค้าง EP 2 มานานเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่างนะเรื่องน้ำผึ้งที่ว่าจะมาต่อเนาะ จาก EP แรกจะน่าจะเกริ่นๆไปบ้างแล้วนะครับวันนี้ก็จะเอา2เรื่องในคลิปเดียวนะเรื่องน้ำผึ้งด้วยแล้วก็เรื่องการจุขวด นะครับระหว่างขวดพลาสติกที่ใช้ ในการส่งแทนขวดแก้วนะ ว่ามันจุต่างกันมากน้อยประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเอาเรื่องขวดก่อนเนาะและเรื่องน้ำผึ้งเดี๋ยวให้ว่ากันที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับตัวอย่างที่ เก็บไว้เพราะว่าปีนี้ ไม่ได้หาอะไรทั้งปีนะครับแค่ว่างเป็นบางช่วงก็ถึงจะไปหาบางทีก็ไม่ทันเพื่อนๆเนาะที่เขาว่างๆกันเนาะ เพราะว่าบางอันเขามีเวลามากกว่าก็จะ หาได้มากกว่าเนาะต้องใช้เวลานะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูขวดกันนะ ที่ผมเคยบอกนะครับว่า อันนี้มันเป็นขวดแก้วใช่ไหมครับที่มันเคยจุอันนี้ผมกินน้ำผึ้งหมดแล้วแล้วผมเอามาใส่น้ำครับเต็มคอขวดเลยนะ แต่ว่าไอ้ที่ตั้งมันกล้องไม่เห็นนะจะขยับไงดี ที่ตั้งกล้องไม่เป็นไรเดี๋ยวยกถือเอาก็ได้นะครับ ตอนที่เทนะ ยกขึ้นให้ดูนะครับนี่นะให้ดูระดับน้ำก็คือ อย่างที่ผมบอกตอนแรกเนาะถ้าเอาน้ำผึ้งมาเทอ่ะมันจะทำให้เข้าใจผิดได้เพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ย มันจะเหนียวติดขวดใช่ไหมครับมันหนืดกว่าน้ำ ที่เขาบอกว่าจุปกติขวดผงก็ประมาณสักคอขวดประมาณนี้เนาะที่มันจุเหล้า700มิลลิลิตรหรือ700ซีซีนะครับส่วนขวดนี้ก็คือ มันก็ใส่ได้ตั้ง700ซีซีเช่นกันแล้วก็700มิลลิลิตรถ้าใคร700ซีซีก็จะอาจจะ อยู่ประมาณล่างๆหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่อันเนี้ยก็คือขวด700ซีซีแต่คือใส่เต็มถึงนี่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นน้ำไหมคอนี่เลยนะจริงๆมันก็แค่นี้แหละนะครับแต่ผมอยากจะทำให้ดูว่า มันไม่ได้ต่างกันมากแต่ขวดพลาสติกที่หลายคนเขาถามว่ามันเล็กกว่ามัน จุเท่าไหร่ขวดเท่าไหนเท่าขวดแก้วไหม มันไม่ใช่แค่เท่านะมันเท่ากันแล้วก็ จุได้มากกว่านะครับอย่างที่ผมบอกคือเพราะความบางเบาของมันนะ น้ำหนักก็แค่ครึ่งขีดเองนะที่ผมเคยชั่งดู อันนี้ก็ประมาณเกือบ5ขีดได้เลยถ้าชั่งน้ำผึ้ง1กิโลก็เท่ากับกิโลครึ่งอ่ะ นะอันนี้ก็จะได้ประมาณ1กิโล1ขีดถ้าใส่แบบให้ โอเค ประมาณสักถ้าเทียบเป็นขวดแก้วก็สูงๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะหรืออย่างต่ำ1กิโลนะครับ นะถ้าชั่งนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ถ้าอยู่ประมาณนี้มันอาจจะเทได้แค่นี้แต่ที่เขาบอกว่าจากเต็มขวดแก้วแล้วมันอยู่แค่นี้อันนั้นมันยังไม่ใช่นะ มันจะต้องขึ้นมาหน่อยแต่มันก็ไม่เต็มคอขวดนี้ดีเพราะอันนี้มันจุกว่ามากจริงๆแต่มันไม่ได้แบบจุกว่ามากขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวดูเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเทให้ดูนะครับมาเนี่ยเทเลย จากนี่นะเห็นน้ำใช่ไหม ขึ้นเลยเดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยขึ้นมาจากนี่หน่อยนึงเลยนะครับอันนี้ขวด700มิลลิลิตร เนี่ยมันเก่าแล้วผมเอาไว้ใส่น้ำผึ้งกินไงหมดละ นี่ 0.70 นะครับ700อันนี้เราใส่มากกว่ามาตรฐานเดิมมันสักหน่อยนะครับจะได้ดูว่าเอ้ยเต็มขวดแก้วเนี่ยมันได้แค่ไหนมันได้เท่านี้หรือมันได้ขนาดไหนหรือเท่านี้นะครับแต่มันไม่เต็มเท่านี้แน่นอนเพราะขวดนี้มัน จุมากกว่าอยู่แล้วนะครับแต่มันไม่ได้มากกว่ามากมายนะ ขวด750มิลลิลิตรนะครับเดี๋ยวเทดูนะฮะ เทจากเกินมาตรฐานด้วยนะ แอบหกไป2หยดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดู คือน้ำเนี่ยต้องทดสอบกับน้ำมันถึงจะชัดเจนกว่าเพราะน้ำมันไม่ค่อยเหลือติดขวดนะครับเป็นส่วนน้อยมากๆแต่น้ำผึ้งเนี่ยมันจะ ติดขวดเยอะนะทำให้มันคลาดเคลื่อนนะครับในการกะ เวลาเราเทถ่ายส่งอย่างเงี้ย จากขวดแก้วไปอันเนี้ยมันก็จะมีส่วนหนึ่ง นี่นะครับประมาณนี้นะ อันนี้คือแบบ จะล้นขวดแก้วถ้าใส่น้ำผึ้งฤดูฝนหรือว่าอะไรน้ำผึ้งสดแล้วเนี่ย มันมักจะใส่ไม่ค่อยได้เพราะว่ามันมีการดันของก๊าซนะครับเวลาเปิดมามันหรือบางทีมันดันฟองมันจะขึ้นเขาต้องเหลือ พื้นที่ให้มันหน่อยสักประมาณนี้ก็คือ700มิลลิลิตรเท่ากันนั่นแหละนะอันนี้ก็จะประมาณนี้เนี่ยมี6ออกมา 2-3 หยดบ้างนะครับ เนี่ยก็ยังขนาดนี้นะแล้วเดี๋ยวผมจะเทกลับนะครับเทกลับว่ามันขนาดไหน นี่ประมาณนี้เลยนะครับอยู่ประมาณนี้ คือขวดนี้ หยดลงไปหยดลงไปเนี่ยนะอันนี้คือน้ำผึ้งที่ผมเก็บไว้กินเอง ที่ว่าจะอธิบายเรื่องโอ้โหวางแรงดีเป็นขวดพลาสติกอ่ะเนี่ยที่ว่าจะอธิบายเรื่องน้ำผึ้ง2ตัวเนี้ยนะครับโดยเฉพาะตัวเนี้ย มันมีเคยแบบว่าเป็นข้อถกเถียงกันเนาะว่าเฮ้ยมันมีไหมจริงๆมันมีจริงๆแหละเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูว่าที่มามันเป็นไงนะ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเทกลับเลย ไอ้น้ำผึ้งตัวอย่างข้างหลังผมเนี่ย มันก็ บางขวดก็อยากจะกินนะยังไม่ กินเลยแอบชิมไปนิดหน่อยเนี่ยอันนี้ก็ตีมามันสีเข้มเนาะเมื่อประมาณเดือนกุมภา ปีที่แล้วที่ผมได้จากต้นงิ้วสีเข้มๆไม่รู้กินดอกอะไรบ้างน่าจะไม่ใช่แค่ดอกงิ้วหรอกเพราะสีมันเข้มมากเลยทุกวันนี้ก็ยังเข้มอยู่เลยนะ เข้มขึ้นด้วยนะครับนะเพราะมันผ่านมาจะครบรอบ1ปีแล้วนะครับส่วนนั้นเป็นน้ำผึ้งของฤดูหนาวนะ ทั้ง3ฤดูแหละนะโอเคเทนี้ดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปว่าเรื่องน้ำผึ้ง ผมค้าง EP 2มาเมื่อวาน งานตัดแต่งให้ไม้ใหญ่เปิดแสงให้ พวกองุ่นพวกอะไรไม้ในสวนที่บ้านก็ พอว่างก็โอเควันนี้พักทำงานหนักๆมา ทำเบาๆนะครับเลยทำคลิปเดียวนี่นะครับเห็นไหม เห็นไหม นี่นะครับ ก็จะชัดเจนนะเรื่องปริมาณนะถ้าจากแน่นๆเลยนะแต่จริงๆอ่ะถ้าน้ำผึ้งที่จะใส่เต็มคอแบบนี้ได้ต้องเป็นน้ำผึ้งที่แบบ ไม่มีแก๊สเลยในช่วงฤดูแล้งอะไรอย่างเงี้ยแบบ นะของภาคเหนือเนี่ยทำได้นะครับช่วงต้องช่วงแบบมีนาอะไรไปแล้วอย่างเงี้ย จะชัวร์เลยไม่มีปัญหาเรื่องแก๊สดันขึ้นขวดนะครับผม แต่บางที่อย่างเช่นภาคใต้หรือบางพื้นที่ที่ป่าค่อนข้างมีความชื้นอาจจะมีบ้างนะแต่มันก็ยังคือ โอเคของดีผมเคยกินแล้วโอเคนะรสชาติกลิ่นโอเคเลยนะครับสำหรับพืชพันธุ์แถวบ้านเขานะ เพราะบ้านเก่าพ่อผมอยู่ทางนู้นนะผมเคยได้ชิมอยู่นะ นะครับ นี่ประมาณนี้นะก็ยังเท่าๆนี้อยู่นะครับไม่ได้คาดเคลื่อนไปสักเท่าไหร่นะโอเค ปิด ตัวนี้น่าจะชัดเจน พยายามเอาให้เข้าใจง่ายไปเร็วๆหน่อยนะเพราะว่าเรื่องน้ำผึ้งมันอาจจะยาวที่ผมบอกเนาะ พยายามเอาให้มันสั้นที่สุด เพราะว่าเมมเครื่องผมนี่ขนาด2เครื่องอัดคลิปนู่นคลิปนี่ก็จะเต็มอีกแล้วลง ไปใน YouTube บ้างก็แล้วก็ลบลบลบออกไปนะครับมันจะได้ มีพื้นที่เดี๋ยวตั้งกล้อง ไอ้เรื่องตัวอย่างข้างหลังมีน้ำผึ้ง แปลกๆอยู่นะเดี๋ยวค่อยว่ากันดูอันนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปแปลกกว่านี้นะครับ จะมีแปลกอยู่2ตัวอันนี้คือที่ผมเก็บมาเองทั้งหมดเลยนะมีตัวเดียวที่เพื่อนพี่พรานด้วยกันส่งมาให้นะครับจากกรุงเทพนนทบุรีนะ นี่นะครับผมนี่คือสีเขียวนะครับผม นะเดี๋ยวค่อยจะเอา3ตัวนี้แล้วกันวันนี้จะพูดถึง3ตัวนี้เพราะพวกเนี้ย สีอ่อนสีเข้ม ตั้งแต่เกือบใสเลยนะตรงข้างหลังนี่แต่พอดีมันอาจจะติดอยู่ริมผนังดูทึบๆนะครับผมมันอาจจะดูเข้มบ้างอ่อนบ้าง แล้วเอามาตั้งเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ เนี่ยเห็นไหมครับคนละสีแล้วทุกขวดอะไม่เหมือนกันเลยนะ ทุกขวดเนี่ย อันไหนเป็นหน้าฝนเนี่ยผมจะใส่ไว้ลุ่มเปิดฝาลุ่มหลวมไว้อย่างนี้นะครับถ้าปิดไว้แน่นเดี๋ยวเรามาเปิดอีกทีนี้เรียบร้อยนะครับพุ่งนะแชมเปญเลย เป็น sparkling wine เลยนะครับผม <laughs> นะมันก็จะอดกินเลยเคยนะผมตั้งทิ้งไว้เนี่ยบึ้มออกมาโอ้โห ลืมเนี่ยปิดฝาแน่นแล้วก็ไม่แน่นมันแน่นเกินไปไม่ได้ให้มันระบายมัน ดันออกมานะหกเต็มเลย แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งไม่เป็นนะแบบพวกนี้อันนี้คือเดือน5นะครับบอกก่อนอันนี้คือเดือน5นะไอ้พวกน้ำผึ้งของฤดูฝนฤดูหนาวไอ้พวกนี้ไว้ข้างหลังนะ อันนี้ทั้ง3ฤดูที่ผมเก็บตัวอย่างนะครับผม นี่นะแค่นี้บางส่วนนะครับยังใส่ไม่หมดนะ ขายไปบ้างนะครับผมอันนี้เพื่อนๆเก่าๆมาแบ่งขายไปอะไรเงี้ย บางส่วนก็เก็บเดิมก็เก็บไว้กินเองอยู่แล้วล่ะ มีเยอะก็ขายบ้างนะครับ เวลาว่างถ้าเวลาว่างๆช่วงปีที่แล้วว่างทั้งเกือบทั้งปีหาได้เยอะก็ได้ขายเยอะหน่อยนะ แต่ปีนี้ก็ อาจจะมีจำนวนจำกัดมากน้อยมากมากขึ้นเพราะว่า ไม่ค่อยไป ว่างหาตลอดนะมีอย่างอื่นต้องทำนะครับโอเคเนี่ยมาดูกันตัวนี้ เป็นน้ำผึ้งที่แบบหวานหอมละมุนเลยนะจาก เขตเชียงใหม่ลำพูนนะครับ แล้วก็เป็นได้น้ำผึ้งจากเขตแถบประเภทป่าเต็งรังใกล้ๆติดป่าเต็งรังอะไรพวกเนี้ย ช่วงเดือนมีนาคมนะครับแล้งก็เต็มที่แล้วแหละช่วงนั้นนะใบไม้นี่ ร่วงกันสีน้ำตาลเลยนะเดินเข้าไปนี่ร้อน มากนะครับร้อนจะลมจะจับนะในป่าในเขาอะ แค่เดินก็เหนื่อยแล้วนะครับ แต่ไปเอามาเนี่ยมันจะข้นแล้วก็หอมดีมากเลย <coughs> นะสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นน้ำผึ้งที่ดูง่ายนะครับผมเคยว่าไป EP แรกเนาะเรื่องการดูน้ำผึ้งหรือการทดสอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เบื้องต้นก็บอกไปแล้วนะคงก็คือการดมหรือชิมนะดมไม่รู้ก็ตามไปชิมตามไปชิมไม่รู้อีกก็ตามกรรมวิธีต่อไปไปจนที่แบบว่าอันไหนดูยากจริงก็ไปจบที่แลบเนาะเป็นคำตอบสุดท้ายก็ชัวร์ที่สุดนะครับมันตรวจค่าของน้ำตาลเนาะ กลูโคสฟรุกโตสอะไรก็แล้วแต่คือเป็นน้ำตาลที่ย่อยง่ายอะว่ากันง่ายๆของน้ำผึ้งอะนะมันจะเป็นย่อยง่ายดูดซึมได้เร็วนะครับ ก็ดีกว่าเรา กินถ้ากินกาแฟกับน้ำผึ้งก็ดีกว่าน้ำตาลแน่นอนนะเพราะ มีผลนะเรื่องน้ำตาลในเลือดนะ มันจะย่อยไปเร็วกว่าไม่ค่อยตกค้างนะ แต่ก็เข้าสู่กระแสได้เร็วเช่นกันนะเพราะมันย่อยเร็วเนาะก็ต้องค่อยๆกินในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ดูตัวนี้คือดูง่ายนะโอเคมันก็ผ่านไปคือใครดูก็รู้แหละอันเนี้ย ทุกคนจะบอกโอ้หอมหวานใครเป็นพื้นฐานที่ทุกคนชอบแต่ เราอันเนี้ยมันพื้นๆไปละคือมันดูง่ายเอาน้ำผึ้งที่ว่ามันแบบ หอมหวานไม่ชัดเจนแต่มันคือของแท้ดีกว่าอันเนี้ยมันจะดูยากนะครับเรามาว่ากันที่ตัวนี้ดีกว่านี่ เดือน5เหมือนกันข้นนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำผึ้งที่บ้านเก่าผมเนาะที่ผมเคยเกริ่นไปใน EP แรกนะ แต่ตอนนั้นผมไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ไปแถวนั้นแล้วนะครับ อันนี้ได้จากเขต ลานหลวงนะครับกรุงเทพมหานครเลยนะ แล้วก็มีใกล้ๆจะมี2รังอ่ะที่ประมาณนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับกลิ่นต่างกันนิดหน่อยแต่ที่หอมหวานเลยก็มีนะแบบ เหมือนน้ำผึ้งติดป่าติดต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเพราะบางทีไม้ในสวนสาธารณะในนู้นเขาก็เอาไม้ป่าไปบางชนิดเข้าไปนะครับ แต่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยหลากหลายมีจำเจอยู่ไม่กี่ชนิดหรอกไม้ในงานภูมิทัศน์นะ ที่ใช้ จัดสวนในเมืองต่างๆนะครับโอเคที่เป็นผึ้งมันกินได้นะตัวเนี้ย จาก บอกไปแล้วในเขตโซนไหนนะครับใจกลางกรุงเลยนะครับผม นะบางที่ก็ อย่างถ้าเป็นช่วงที่ไปเก็บ ในฤดูของมันเนี่ยช่วงดอกประดู่ดอกอะไรต่างๆออกจะหอมดูง่ายเนาะเพราะเขาปลูกเยอะนะครับในเมืองนั้นนะ ดอกประดู่เยอะดอกนนทรีดอกอะไรต่างๆอีกนกหานกยูงอะไรอีกนี่ไม้เบสิกนะแล้วก็อีกหลายชนิดอยู่ผมจำไม่หมดอะนะครับแต่มันมีไม่กี่ชนิดหรอกนะ ส่วนใหญ่นะในส่วนใหญ่จะซ้ำๆกัน จะมีแปลกๆปะปนอยู่บ้างอันเนี้ย ตัวเนี้ย ผมเอาไปทำอันนี้ไว้กินสดนะครับตัวเนี้ยที่หอมๆเนี่ย กินสดๆเลยตื่นเช้ามาหรือก่อนนอนอะไรแบบนี้ นะครับ กินเป็นน้ำผึ้งสดนะน้ำผึ้งผมทุกตัวน้ำผึ้งสดหมดนะครับทุกฤดูไม่ได้ผ่านความร้อนอะไรไม่ต้องทำนะผมเก็บ มีวิธีเก็บของผมนะ นะอันนี้เรากินสดเพราะมันหอมกินง่ายแต่ตัวนี้กินแล้วมันไม่ค่อยแบบมีแรงดึงดูดเท่าไหร่คือกลิ่นมัน ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่กลิ่นไม่ค่อยแรงนะครับ แล้วก็กลิ่นใกล้เคียงน้ำตาลเลยนะถ้าผมไม่ตีมาเองผมก็ไม่เชื่อว่าเป็นของแท้นะครับตัวนี้นะ ถ้าชิมเนี่ยมันดูยากเหมือนกันแต่เผอิญว่าผมไม่สงสัยอะไรจบคิดสิ้นสงสัยเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นของแท้ก็เลยไม่มีข้อกังขาอะไรตรงนั้นนะครับตีมาเองก็จบที่ตัวผมเองผมก็ไม่ค่อยได้ขายนะลังเนี้ยเพราะว่า ขี้เกียจตอบคำถาม <laughs> จริงๆมันของแท้อยู่แล้วคลิปอะไรก็มีหมดนะครับทุกอย่างนะ ปกติจริงๆถ้าไม่ถ่ายคลิปเนี่ยโอ้โหมันทำง่ายๆเสร็จนานแล้วนะมันไม่เสียเวลาด้วยนะแต่เราถ่ายให้ดูให้รู้นะครับว่ามันประมาณไหนประมาณนี้นะ อะไรอย่างนั้นนะครับ อันเนี้ย เหนียวไหมเหนียวหนืดไหมข้นแก๊สไม่มีนะครับในฤดูแล้งนะ แต่ว่า ช่วงอันนี้ตีที่หลังละหลังเนี้ยไอ้ลังแรกที่ได้ในเขตใกล้ๆกระทรวงนะครับมหาดไทยนะ ก็จะ แต่บางพื้นที่คุณต้องดูนะบางทีมันเอาไม่ได้นะครับอันนี้ผมไปขอที่มันถามเขาดูแล้วมัน ถามรปภ.ที่อยู่ใกล้ไอ้ฝั่งตรงหลังกระทรวงแถวตรงนั้นอ่ะเขาต้นนี้เขาให้ขึ้นได้ต้นโพนะก็เอามา เพราะที่ตรงนั้นบางทีมันบางที่มันก็ไม่ได้นะสถานที่แบบนั้นนะครับต้องดูช่วงจังหวะเวลาด้วยนะ ลังแรกอะหอมอยู่โอเคดูง่ายนะครับก็จบไปแต่ลังเนี้ย ไปเจอที่หลังก็เลยฤดูของมันแล้วเลยพฤษภาไปแล้วด้วยนะประมาณสัก น่าจะ ยังไม่เกินเดือนกรกฎาถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ ปีกว่ามาแล้วเนาะปีมาแล้ว นี่ก็จะเข้าปีที่2แล้วมันตัวนี้ที่ผมเก็บไว้นะผมเอาไปใช้ปั้นยาลูกกรเพราะมันเหนียวแต่คือมันไม่หอมแต่มันคือของแท้ก็ทำยาได้เดี๋ยวคลิปยาลูกกรทำง่ายมากเลยเดี๋ยวจะเอาลงนะน่าจะเป็นคลิปสั้นๆได้บอระเพ็ดมาจากป่านะครับเป็นยายุวัฒนะอย่างดีนะที่ใช้ทำกับน้ำผึ้งเดี๋ยวก็จะลงให้ดูว่า มันทำยังไงเป็นขั้นตอนง่ายๆเนาะใครก็ทำได้แหละ หลายท่านอาจจะไม่รู้ไม่มีเวลาทำบางท่านก็รู้ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำว่างๆถ้าว่างนะ เพราะนี่บอกจะต่อ EP 2นานมากเลยนะครับยังไม่ได้มาต่อเลย ตัวเนี้ย มันช่วงนอกฤดูช่วงนั้นดอกไม้มันโรยหมดแล้วไง แต่ทำไมผึ้งมันยังมีแหล่งอาหารอยู่แล้วมันอยู่ใกล้ตลาดนะ ตลาดอะไรไม่รู้แถวหลานหลวงนั่นน่ะ แล้วก็เรื่องนี้นะครับสถิติต้องว่าก่อนผึ้งเนี่ยมี3ชนิดในหลักๆในบ้านเรานะไม่รวมผึ้งชันโรงที่อีก30กว่าชนิดอะไรนั่นนะเอาเฉพาะตระกูลผึ้งก็มีหลักๆก็มีผึ้งหลวงใหญ่สุดผึ้งโพรงขนาดกลางผึ้งมิ้มขนาดเล็กใช่ไหม ในตำรารู้สึกจะมีมิ้มเล็กด้วยแต่ผมไม่ค่อยเคยเจอเลยนะเจอแต่ผึ้งมิ้มปกตินะครับผม บางภาคอื่นเรียกอะไรไม่รู้แต่ผมก็เรียกมิ้มอ่ะนะที่ไม่ใช่ผึ้งหลวงผึ้งโพรงนะ ตัวเนี้ยเป็นผึ้งหลวงหมดต้องบอกก่อนทั้งหมดเนี่ยคือผึ้งหลวง 100% ทั้งหมดของผมนะผึ้งอื่นผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับผม นะเราว่ากันเฉพาะผึ้งหลวงนะต้องเข้าใจก่อนนะ คือนิสัยการกินของผึ้งหลวงเนี่ยมันจะเลือกกินมากที่สุดมากกว่าผึ้งอื่นนะครับแล้วก็ผึ้งโพรงไอ้ผึ้งมิ้มเนี่ยจะเลือกกินรองลงมา แต่ผึ้งโพรงเนี่ยกิน ประยุกต์ การเขาเรียกอะไรปรับตัวเข้ากับชีวิตคนในเมืองได้มากกว่าผึ้งชนิดอื่นแล้วก็กิน หาอาหารกินเก่งกว่าผึ้งชนิดอื่นคือมันไม่ค่อยเลือกกินเท่าผึ้งสองชนิดนั้น ไอ้ผึ้งมิ้นเนี่ยเราเห็นบ้างตามศาลพระภูมิตามอะไรที่ไปกินน้ำแดงน้ำเขียวเนาะที่น้ำผึ้งมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวๆแดงๆก็มีนะที่ผมเคยได้นะ ที่เขาไปไหว้เจ้าอะไรเนี่ยนะมันก็กินแล้วก็ตามร้านขนมหวานใช่ไหมในตลาดอย่างเงี้ยแต่ว่าคนต่างจังหวัดบางทีเขาไม่ค่อยเห็นอาจจะเป็นบางที่ซึ่งเป็นส่วนน้อยที่ว่าเฮ้ยผึ้งหลวงผมไม่ค่อยเจอนะอย่างเพื่อนผมเนี่ยอยู่ แถวเนี้ยนะครับเขาบอกผมไม่ค่อยเจอบอกโอ้โหบ้านเก่าผมนี่เต็มเลยครับเจอทั้ง3ผึ้งเลยผมก็เล่าให้เพื่อนฟัง นะเพื่อนที่พาผมไปตีผึ้งแถวนี้แหละนะฮะ ก็คือมีผึ้งหลวงด้วยเพื่อนผมอีกคนที่อยู่เป็นช่างอยู่ในกรุงเทพก็เจอนะครับ บอกโห เจอ3ชนิดเลย <laughs> ก็มีผึ้งหลวงผึ้งมิ้นผึ้งโพรงไปกินครบเลยนะครับทั้งร้านน้ำร้านขนมหวานอะไรต่างๆนะ น้ำชงน้ำเชื่อมอะไรเขานะในฐานขนมหวานไปกินกันหมด ก็น่าจะเป็นเพราะส่วนนั้นหรือเปล่านะผมสันนิษฐานนะ เพราะว่าในเมืองบางทีมันมีพวกนั้นเยอะแล้วบางช่วงดอกไม้บางทีไม่ค่อยมีมันไปเอานะ ทำให้น้ำผึ้งหลวงตัวนี้นะครับ กลิ่นออกไปทางเหมือนน้ำตาลที่ เขาทำปลอมหรือทำผสมมาเลยนะครับ กลิ่นมันใกล้เคียงกันมากเลยนะแต่ผมว่าถ้าไปตรวจเข้าแลบเนี่ยค่าน้ำตาลมันต้องต่างกันเพราะน้ำตาลที่มนุษย์ ทำหรืออะไรเงี้ยมาจากธรรมชาติโดยปกติที่ไม่ผ่านตัวผึ้งก็ดีนะ ค่าน้ำตาลมันจะคนละตัวกันนะครับเพราะผึ้งกินไปแล้วคายออกมาเนี่ยมันจะเป็นอีก อย่างหนึ่งแล้วเป็นเปลี่ยนละมันก็ต่อให้มันกินน้ำตาลมา แล้วมันเอามาใส่ในรังมันก็คือ น้ำผึ้งแท้นะครับที่กินได้ดีกว่าน้ำตาล ย่อยสลายง่ายดูดซึมได้เร็วกว่าน้ำตาลปกติอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าสรรพคุณทางยา ถ้าเราเน้นๆเราอาจจะอยากได้จาก ดอกไม้หรืออะไรตามธรรมชาติที่มันหลากหลายจากดอกสมุนไพรอะไรดีกว่าใช่ไหมครับ เหมือนบางชนิดเนี่ยถ้าไปกินดอกไม้บางชนิดเนี่ยมันจะฉุนเลยนะไม่ค่อยหอมละมุนเนาะรสชาติออกไปดิบๆป่าๆก็มีนะครับบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบอยากจะได้แบบ กลิ่นแบบเอ้ยอย่างเงี้ยกินง่ายๆเหมือนดอกลำไยที่นิยมขายกันในผึ้งเลี้ยงหรือว่ากลิ่น หอมๆหวานๆดีกว่าส่วนมากก็จะคิดรู้สึกกันต้องแบบนั้นอะไรประมาณนั้นเนาะแต่จริงๆมันมีหลายสีกลิ่นรสนะครับ แล้วแต่พื้นที่พืชพันธุ์เนาะ นะก็ไม่ต้องไปจำแนกออกไปเยอะเอาหลักๆเอาตัวนี้ดีกว่าเพราะตัวอื่นเขามันก็หาดูได้ในช่องทางอื่นก็มี YouTube อะไรก็มีจาก ช่องใหญ่ๆพวกพรานอาชีพที่เขาทำแต่ผึ้งอย่างเดียวนะก็ต้องมีทำออกมาบอกให้ข้อมูลบ้างนะครับแต่ในส่วนตรงนี้ผมอาจจะยังเห็นว่าไม่ค่อยมีใครทำเนาะ คือมันเป็นน้ำผึ้งที่ว่าถ้าไม่ตีมาเองเนี่ยไม่เก็บมาเองกับมือเนี่ยผมก็จะไม่เชื่อว่ามันเป็นของแท้เลยนะสรุปนะ เพราะกลิ่นมัน ไปทางน้ำตาลในสีมันก็คือเหมือนน้ำผึ้งแท้นี่แหละปีแรกเนี่ยมันจะอ่อนกว่านี้หน่อยประมาณสี เหลืองอำพันแล้วก็อมน้ำตาลอมส้มนิดๆนะครับตัวนี้นะ ที่ผมได้มานะจนตอนนี้มันเกือบจะเป็นน้ำตาลเข้มๆแล้วเนาะ แล้วถ่ายในชายคามันไม่มีแสงอื่นช่วยไฟมันก็สว่างเท่านี้มันก็จะประมาณดูเข้มประมาณนี้นะครับ นั่นแหละ ทุกอย่างอะทำกินได้อะไรได้ทำยาอะไรได้หมดแหละผมเอาไปปั้นยาลูกกลอนด้วยนะตัวเนี้ยนะครับที่เหลือแค่นี้เดี๋ยวจะต้องทำอีกเพราะบอระเพ็ดผมยังไม่หมดนะครับผม ทำได้หลายตัวนะยาลูกกลอนอ่ะแล้วแต่ใครจะไปเข้ากับสมุนไพรยาอะไรได้108นะครับน้ำผึ้งบางส่วนของฤดูฝนนะที่มันมีความชื้นสูงผมยังเอาไปทำไวน์ก็มีนะครับ ทดลองไวน์จากน้ำผึ้งแล้วก็ไวน์จากมันเบอรี่น้ำผึ้งนะ เดี๋ยวถ้าว่างๆก็จะถ่ายมาลงเนาะมันกินไปเกือบจะหมดแล้วถ้าเหลือนะจะมาถ่าย นะครับไวน์น้ำผึ้งนะครับผมว่ามันหน้าตามันประมาณไหนสีใกล้ๆเคียงกับน้ำผึ้งนี่แหละแล้วก็มีกลิ่นหอมของน้ำผึ้งด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวผมไปผสมกับมันเบอร์รี่ก็จะมีกลิ่นของผลไม้ด้วยเบอร์รี่ด้วยแล้วก็กลิ่นน้ำผึ้งด้วยก็หอมอร่อยดีนะ แอลกอฮอล์ก็พอประมาณนะครับกินจิบแต่พอดีก็มีประโยชน์นะกินเยอะก็เหมือนเดิมเมานะครับ อ่ะโอเคตัวนี้นะ มันมีจริงๆเนาะสรุปก็พูดไปเร็วแล้วล่ะก็จะ20นาทีแล้วนะอีกไม่กี่วินาที ยังไม่ไปถึงน้ำผึ้งเขียวเลยอ่ะตัวนี้เอาเป็นว่าสรุปเลยนะมันมีจริงๆนะกลิ่นแบบนี้นะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันไปกินพวกนั้นเนาะแต่แค่อยากจะบอกว่ามันมีนะครับน้ำผึ้งกลิ่นแบบนี้นะแต่ถ้าเลือกได้ก็คงไม่เขาก็คงอยากได้กลิ่น ที่มันหอมๆใช่ไหมหวานๆอร่อยแบบ จากธรรมชาติที่มันแบบอยู่ใกล้ๆความอุดมสมบูรณ์มากกว่าเนาะอันนี้เป็นผึ้งในเมืองนะครับใจกลางกรุงเทพมหานครนะ นะแต่รังอื่นหอมหมดนะครับที่ผมได้อะแต่รังนี้ไปได้ที่หลังเพื่อนเนี่ยกลิ่นมัน ไม่โอเคเลยนะกลิ่นเหมือนของปลอมเลยนะครับแต่มีจริงๆแค่บอกให้รู้ว่ามีจริงถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ย ก็นั่นแหละใครมีเวลามีเงินก็ไปเสียเข้าแลบดูนะครับผม มันก็ไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะแต่ผมคงไม่จำเป็นอ่ะผมเคยเกริ่นมาแล้วเพราะว่าผม หาเองก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เรื่องการพิสูจน์แต่ถ้าใครที่ไม่มีเวลาหาหรือแบบว่า ต้องซื้อเขาเงี้ยก็จะดูลำบากถ้าเจอแบบนี้เนาะแต่ไม่ได้บอกว่าไม่มีนะแล้วก็ไม่ได้สนับสนุน ว่าให้ใกล้เคียงหรือไปเข้าข้างพวกของปลอมอะไรนะ ยังไงก็ผมแนะนำว่าแบบนี้ดีกว่านะครับแบบธรรมชาติเลยแบบหอมๆเนี่ยจากป่าดิบป่าเขาเนี่ยจะดีกว่าเนาะหรือจะได้จากดอกผลไม้ตามติดไร่ติดสวนอะไรก็ยังหอมกว่าแบบนี้นะครับ นะ หลายรังนะผมได้ในเขตกรุงเทพแต่ว่ามีรังเนี้ย นะครับในเขตเนี้ยที่มันไม่โอเคนะครับ จังหวัดอื่นอาจจะเจอบ้างหรือเปล่าในเมืองไม่รู้อาจจะเจอก็ได้นะครับแต่อาจจะไม่มีใครเอามาทำคลิปเนาะ มันผมเห็นมีที่ถกเถียงกันเยอะส่วนไอ้เรื่องน้ำผึ้งเป็นไขเป็นอะไรต่างๆนานาเป็นฟองมีกลิ่นเปรี้ยวอะไรนั่นก็น่าจะรู้กันหมดละเป็นปัญหาที่ถามกันเยอะมากในกลุ่มคนหาผึ้งนะ มันเป็นน้ำผึ้งในฤดูของมันแล้วก็เป็นที่เกสรนะน้ำผึ้งหวานอมเปรี้ยวหวานอมขมมันก็มีอยู่จริงๆนะ ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยไหนมันมีขวดนึงที่ผมมาลองเนี่ยผมกินหมดไปแล้วเพราะผมขายแล้วมันไม่ได้ราคาตามที่ผมไปหามามันยากเนาะต้นทุนผมก็ไม่ขายผมก็เอาไปกินเนี่ย ผมจะเขียนไว้ขม4คือผมได้มา4ลังนะครับคือน้ำผึ้งขมนะครับจากบนเขาเนี่ยหวานอมขมเนี่ยที่เขาว่ามันมีสรรพคุณทางยานะ มันไม่ใช่ว่าน้ำผึ้งโดนฝนแล้วขมอะไรนะมันเป็นน้ำผึ้งจากขมจากเกสรดอกไม้นะครับขนาดภาคอีสานนะเขาได้จาก สวนหรืออะไรไร่มันน่ะใช่ไหมที่มันไปกินดอกมันมันยังขมเลยนะครับน้ำผึ้ง จากดอกมันน่ะเนาะโอเคนะครับดอกหญ้าดอกอะไรมันก็มีหวานอมเปรี้ยวบ้างนะครับต้องเข้าใจตรงนั้นนะ มันไม่ได้มีแค่รสหวานหอมปกติอย่างเดียวนะอย่างปกติใครเคยกินลำไยจนชินหรือผึ้งเลี้ยงที่เขาขายกันตามเซเว่นตามห้างมันเคส่วนมากมันจะเป็นกลิ่นลำไยเนาะ มีดอกอื่นบ้างใช่ไหม แต่หลักๆส่วนมากที่พบเจอเลยเนี่ยบ่อยที่สุดเลยเนี่ยดอกลำไยมันก็จะหอมหวานหอมละมุนหอมจนฉุนขึ้นจมูกเลยนะ คือมันดูง่ายเพราะถ้าเราติดว่าน้ำผึ้งแท้ต้องเป็นแต่รสนั้นเท่านั้นนะผมบอกแล้วมันไม่ใช่นะครับผม นะโอเคนะเราต้องเข้าใจว่ามีหลายอย่างโอเคเรื่องนี้น่าจะจบแล้วเนาะใคร สงสัยค่อยมาถาม ว่ากันอีกทีนะ ผมก็ บอกไปตามประสบการณ์ที่ผมเจอมานะครับน่าจะจบแล้วเรื่องน้ำผึ้งตัวเนี้ยนะ บกพร่องประการใดก็อภัยไว้ณที่นี้รีบนะครับ20กว่านาทีแล้วดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นน้ำผึ้งที่ได้ในเดือนกรกฎาคมในเขตนนทบุรีนะครับเขตกรุงเทพนนทบุรีในสวนมะพร้าวผมเปิดขวดมาปุ๊บดมเป็นกลิ่นมะพร้าวเลยฮะแต่ว่ามันอาจจะไปเอา กลิ่นเกสรดอกมะพร้าวเนี่ยใครที่อยู่หรือที่มีสวนมะพร้าวเยอะจะรู้นะครับมันจะออกน้ำตาลแดงๆเนาะ แล้วก็มีกลิ่นคล้ายๆน้ำตาลสดแต่มันจะพิเศษกว่าคือเป็นกลิ่นของน้ำผึ้งนะ กลิ่นก็จะใกล้เคียงแบบนั้นบางคนยังไม่คิดว่าของปลอมอีกตายแล้วบอกกลิ่นเหมือนน้ำตาลสดเอ้ากับน้ำผึ้งคือน้ำตาลชนิดหนึ่งนะครับแต่ได้จากธรรมชาติจากหลากหลายพืชพันธุ์ไม่ได้ได้แต่จากอ้อยหรือได้แต่จากมะพร้าวกับตาลนะ มันเราเข้าใจตรงนี้นะครับ ผมก็อันนี้บอกแค่เบสิกผมไม่ใช่คนรู้คนเก่งอะไรมากแต่อันนี้คือสิ่งที่ผมเจอแล้วก็บอกไปตามประสบการณ์นะครับผม เห็น มันแบบถกเถียงว่าเฮ้ยกลิ่นอย่างเงี้ยไม่มีกลิ่นผึ้งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอยู่จริงมีแค่เราจะบอกว่ามันมีจริงๆเพราะเจอมาเองนะสำหรับตัวนี้อาจจะสีเขียวสีเขียวก็มีสีเขียวสีแดงก็เคยเจอหมดแล้วล่ะสีดำก็เจอเยอะกว่าเนาะ นะบางภาคใต้นี่ดอกโกงกางสีดำก็เจออยู่แล้วดำแดงอะไรในหลายพื้นที่เนี่ยสีดำปีที่แล้วผมก็ได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย จริงๆทางภาคเหนือไม่ค่อยเจอนะสีเข้มๆแต่มันก็มีนะ โอเคครับ ตัวเนี้ย เป็นกลิ่นดอกมะพร้าวนะแต่สีมันเขียวอ่ะสีมันเขียวเลยนะครับ เนี่ยพี่เขาส่งมาให้เดี๋ยวผมเอาแฟลชอีกเครื่องหนึ่งส่องดีไหมเนี่ยจะเห็นไหมไม่รู้นะ เห็นหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมเห็นเงาเขียวๆไหม มันเข้มแล้วอ่ะนะมันปีหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นไหมมันเขียวติดขวดเลยเห็นไหมครับเนี่ยนี่ผมจะเขียนไว้นะว่าได้จากที่ไหนผมลืมนะทุกขวดผมจะเขียนไว้นะครับจากที่ไหนเวลาเท่าใดฤดูไหน เนี่ยเห็นไหมเขียวติดเนี่ยเขียวพูดง่ายเป็นเขียวหยกเขียวมรกตเลยอ่ะ นี่ก็มีจริงนะครับ อันนี้ก็มีจริงนะแต่อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันไปกินอะไรมามั่งแต่ที่แน่หลักๆเลยกลิ่นดอกมะพร้าวลั่นเลยเปิดมานะครับ อยู่ใกล้สวนมะพร้าวนะ แต่อาจจะมีอย่างอื่นที่ทำให้น้ำผึ้งเป็นสีเขียว แต่นั่นน้ำผึ้งมิ้มที่แบบเห็นคลิปพี่พานบางท่านเขาทำให้มันไปกินน้ำเขียวนะ แล้วก็ เอามาใส่ไว้ในรังอ่ะบีบไข่ออกมานี่เป็นสีชมพู <laughs> อย่างเงี้ยก็มีแล้วก็ สีน้ำผึ้งนี่เป็นสีเขียวเลยก็เป็นของแท้เช่นเดียวกันตีจากรังเขาก็มีคลิปมีอะไรนะไป มีทุกอย่างตั้งแต่ขั้นตอนขึ้นไปตีตัดลงมานะครับ นะ มันก็คือมีจริงๆนะตัวนี้น่าจะรู้กันแล้วแต่หลายคนก็ยังคิดอยู่โอ้ผมหาผึ้งทั้งชีวิตยังไม่เจอบางพื้นที่ทั้งชีวิตก็ไม่เจอนะครับมันจะมีเป็นบางพื้นที่เท่านั้นนะต้องเข้าใจเอาตรงนั้นเป็นบรรทัดฐานไม่ได้อันนี้ก็มีจริงๆเช่นเดียวกันสีแดงสีอะไรก็มีนะครับ ต่างประเทศยังเจอเลยมันอยู่ใกล้โรงงานลูกกวาดอ่ะเป็นสีน้ำเงินอ่ะสีม่วงๆก็มี <laughs> นะครับผม นะแต่จากพืชพันธุ์ผมยังไม่ทราบเลยนะว่ามันกินดอกอะไรไม่เคยเจอนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่สิ่งที่ผึ้งไปกินมาแล้วนิสัยผึ้งหลวงในเมืองก็อย่าลืมว่า มันก็ ปรับตัวเนาะมันก็ต้องเลือกกินให้น้อยลงเพราะว่าแหล่งอาหารมันไม่เหมือนตามธรรมชาติบางทีอะนะมันก็จะมีอาหารอย่างอื่นที่มันกินได้มันก็กินนะ ต้องเข้าใจนะครับแต่มันเปลี่ยนกระบวนการมาแล้วมันก็คือของดีของแท้เช่นเดียวกันดีกว่าน้ำตาลแน่นอนผมบอกเลยดีกว่าน้ำตาลที่เรากินอ่ะดีกว่าต่อสุขภาพอยู่แล้วขึ้นชื่อว่าน้ำผึ้งนะ ในตระกูลทั้งน้ำผึ้งเองน้ำผึ้งของชันโรงเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ มีประโยชน์หมดนะ โอเคก็ตัวนี้ ก็ยืนยันอีกตัวนะครับยืนยันอีกเสียงว่ามันมีจริงๆนะครับ นะ แต่อาจจะเป็น บางกลุ่มหรือน้อยคนที่จะรู้เนี่ยสองตัวนี้นะครับในกรณีที่แบบใกล้เคียงกับของ ที่ว่ามันไม่น่ามีอยู่จริงอันนี้ใกล้เคียงของปลอมอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือของแปลกอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคนะคลิปนี้ บอกสั้นไปเปล่าไม่รู้ตอนแรกคิดว่าจะยาวก็ไม่อยากให้มันยาวนะครับเพราะมันจะครึ่งชั่วโมงผมให้เวลาคิดว่าคลิปนี้ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงเพราะว่า ส่วนมากช่องผมเขาจะดูแต่คลิปสั้นๆกันนะคลิปยาวๆไม่ค่อยมีใครดูเท่าไหร่นะครับ ผมทำคลิปยาวทิ้งไว้ให้สำหรับคนที่เขาอยากรู้อยากแบบอะไรจริงๆอาจจะเป็นส่วนน้อยแต่ก็มันก็มีประโยชน์ก็ทำไปนะครับโอเคตัวนี้นะเรียบร้อยแล้วนะไขข้อข้องใจนะครับส่วนตัวนี้เรารู้กันอยู่แล้วเปิดขวดมาเนี่ยผมแทบไม่ต้องชิมเลยก็รู้แล้วว่าเป็นของแท้เนาะ โอเคครับ นี่ก็จบที่น้ำผึ้งเขียวเนาะสีแดงกินหมดแล้วครับตั้งแต่สมัยเด็กแล้วไม่ได้เอามานะครับเป็นอันนั้นได้จากผึ้งมิ้มนะ ส่วนนี้เป็นผึ้งหลวงนะครับสีเขียวนะ แล้วก็น้ำผึ้งที่กลิ่นเหมือนน้ำตาลกลิ่นแบบไม่ใช่น้ำผึ้งนะก็มีแล้วนะ ส่วนไอคลิปก่อนที่ผมเคยบอกเรื่อง การทดสอบอะไรนั่น ไปดูจากคลิป EP แรกก็แล้วกันเนาะมันมีอยู่แล้วเนาะ บางคนอาจจะไปหยดลายน้ำอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผมคือชิมแล้วก็ดูจากแหล่งที่โอเคเชื่อถือได้ไหมถ้าเกิดว่าแนะนำนะ แต่ถ้าแบบใครอยาก 1,000,000% ก็ไปเข้าแลบ <laughs> แค่นั้นนะครับผมแต่ส่วนมากมันจะดูง่ายไอ้พวกนี้มันนานๆเจอนะครับเคสแบบนี้เนี่ยไอ้น้ำผึ้งที่ว่ากลิ่นแบบ ไม่เหมือนของแท้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็สีแปลกๆเนี่ยนะโอเคครับผมคลิปนี้ถ้าตกหล่นการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผม เพราะว่าติดค้าง EP 2ไว้นานแล้วเลยมาทำนะรีบพูดด้วยนะเนี่ย ส่วนอันนี้เป็นน้ำผึ้งตัวอย่างทั้งหมดนะครับที่ผมเก็บไว้ยังมีขวดยังไม่หมดที่เขาส่งมาให้เนาะเคยให้เครดิตไปแล้วนะครับ นะ ยังใส่ไม่หมดเลยไม่มีเวลาช่วงนี้ทำแต่ งานอย่างอื่นนะครับ นะล่าสุดนี่มีต้นหลายลังเลยโอ้ไปไม่ทันนะ2วันนะเพราะว่าเพิ่งจะว่างนะไปดูก็เสียดายไม่เป็นไรเขาว่างก็ให้เขาไปเนาะช่วงนี้เนาะ แบ่งๆกันไปนะครับ โอ้บางลังนี่โหน้ำครึ่งลังผมดูนะ อันนี้ก็คือทั้ง3ฤดูมีหลากหลายสีกี่รสที่เก็บไว้ก็แล้วกันก็คือเก็บไว้ดูเก็บไว้เป็นตัวอย่างไว้ศึกษาอะไรประมาณนั้น ครับ โอเคเมื่อกี้กล้องตัดผมก็คิดว่าเมมเต็มอีกแล้วนะฮะโอเคต่อได้งั้น ในเมื่อมันตัดแล้วก็น่าจะสมควรแก่เวลาเนาะรวมๆก็ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงสำหรับคลิปนี้นะครับ EP 2 ของเรื่อง น้ำผึ้งหรือ ต่อจาก EP 1นะมันเชื่อมกันก็คือ จะใช้หัวข้อว่าการดูหรือทดสอบน้ำผึ้งหรือน้ำผึ้งแปลกดียังไงเดี๋ยวก็จะบอกไว้แต่บอกไว้เป็น EP 2 แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมคิดหัวข้อก่อนลงอันนี้อัดไว้นะครับ นะ สมควรแก่เวลานะครับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนในเพียงเท่านี้เลยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ